ครับ วันนี้ฟีจะพามา Sacramento Zoo จะพามาดูสัตว์ต่างๆ American alligator อุณหภูมิเป็นตัวกำหนดเพศ ถ้าสูงจะเป็น
It's right over there.
ผู้ชาย แต่ถ้าต่ำจะเป็นผู้หญิง โอคาปิ มันอาศัยฟัง แล้วมันมีหูใหญ่ มันจะได้รู้ว่ามีนักล่ามาหรือเปล่าครับ และมันเป็นญาติกับยีราฟครับ
I think they're both male.
มันมีหลายช่องของกระเพาะ แล้วมันกินใบไม้เยอะๆเข้าไปในกระเพาะแรก แล้วมันก็หาที่เย็นเย็น แล้วมันก็เอาอาหารกลับมาในปากมาเคี้ยว แล้วมันก็เอาในช่องที่สองของกระเพาะ มันจะมีตัวหนึ่งที่เตือนเพื่อนในกลุ่มว่ามันจะมีนักล่ามา แล้วมันชอบไปยืนรับแสงที่พุง แล้วมันใช้หาง balance เพราะว่ามันเย็นมาทั้งคืน มันเลยต้องไปรับแสงครับ
Okay, ready to go look at something else?
Let's go.
Let's go.
Let's go.
Okay, hold on. Oh.
Galapagos tortoise แล้วอีกชื่อหนึ่งคือ Giant Tortoise มันอาศัยอยู่ได้เกือบ 1 ปี ไม่มีน้ำแล้วไม่มีอาหารครับ Red Kangaroo อาศัยอยู่ในทะเลทราย ตอนลูกมันเกิดมาเท่ามาโบลูกแก้ว แล้วมันรีบปีนเข้าไปในกระเป๋าของแม่ อยู่ในกระเป๋าของแม่ 2 เดือนครับ นี่คือนกคุกกบาล่า กินงู ได้ ยาวเท่านี้ครับ